ขยับขยายออกท่าน
ครับ นี่คือค่ายทีมงานซุมสาวเมินนะครับ บั้งแรกของมื้อนี้
นะครับ
จักแล้ว
ซ้ายปลอดภัย ขวาปลอดภัย หน้าหลังปลอดภัย ตั้งตระหง่างามตา นี่คือ ซุมสาวเมินยุคใหม่ เป็นบั้งแรกแหกหมาน เปิดต้นประเพณีพี่น้อง ฐานจุดกำนัน ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
งามดาว แล้วมาฮอดไหนดอก
ตึง ตึงแล้วท่าน
โอ้ย จบแล้ว โอ้ย อยากเอาของแปลก
โอ้ย โลกบาด
สร้างกับปูอยู่
ไปทางเขาอ่อนหลอดพี่น้อง